คนเรากับเมียนี่ดนก็มั่งไงจ้ะ อย่าอ่อนนะมันนักเลง อยู่พฤติเมียด่าต่อหน้าคุณ ด่าได้ด่าพัวแต่ด่าอย่าด่าต่อหน้าคุณกูไม่เมียกูไม่เกี่ยวด่าต่อหน้าคุณกูไม่เอาอยู่กัน10 กว่าปีแล้วไม่เคยเห็นเพื่อนไม่เคยได้เห็นว่าเมียกูด่าต่อหน้าคนไม่เกี่ยวเมียกูไม่อ่อนด่าคนเราอยู่ที่การสอน ไม่ด่าจริงเว้ย
ว่าเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
ไม่ตีปล้ำตัวเลยอย่าไปประท้วงแต่มันอยู่พันนี้แล้วประเทศไทยโกงกินกันมาเป็นตำราแล้วมันมายุดมาแล้ว ปราบได้แต่ไก่ยังกินข้าวเปลือกคนก็ยังพันนั้นในต้นเชื่อนะ เหตุนี้เปลี่ยนเปลือกไก่ไปกินไอ้อื่น เห็นไหม
นี่
อันนี้
ถึงไม่เดือดร้อนเลย
เดือดร้อนแล้วมันเดือดร้อนทุกคนไม่ใช่แต่เรานี่
นี่
นั่นแน่ รัฐบาลกสช.ก็ทำงานได้ดี
เกี่ยวกับเรื่องไรที่นายเปียกชอบ
รักษาความสงบ
รักษาความสงบแห่งชาติ
นั่นแน่
รูปเรือ
ไม่รู้ปลื้อแต่แรกลาดนัดบ้านเราแต่ไม่แกไม่เป็นนายกคนเต็มแล้วเดินยากแต่ละวันวังนี้สงบแล้วเลือแต่แม่ค้าแล้วนี่ ใจมาทาน
อย่าไปใจมาตาน จะมันรวยแล้วนุเกตันปีปาบแหลนลงล้างแล้วนะ ว่ามันได้ตายนะมึง กว่าทำไม
ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือคนเรามันอยู่ด้วยความพอเพียง ตอนนี้พึ่งใครไม่ได้หรอกในประเทศไทยต้องพึ่งแต่ในหลวง พึ่งในหลวงคือพึ่งปรัชญาของพระองค์ที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคนเราอย่าไปเสี่ยงให้มันเกินไปตอนนี้การลงทุนลงเทศทำไรไม่ได้ประเทศไทยตอนนี้อยู่แบบความพอดี อยู่แบบความพอเพียงอยู่แบบความประหยัด ทำไรทำแบบประหยัดอย่าให้ขุมเคยใช่ไหม
นั่นแน่ อยู่ให้พอดีมันพอดีได้ทุกอย่างแหละเพราะมันลูกเรียนแล้วได้พวกหมดแล้วลูกเจ้า ลูกเบ้าก็ได้เมียหมดแล้วแล้วเป็นเรือนหมดแล้วผมไปหวังเวิร์ดเลยใช่ไหม คันลูกเป็นเรือนหมดแล้วเราก็ไม่ต้องหวังเวิร์ด นี่ไม่กี่วันเมียกาที่แต่งงานอยู่แล้ว ว่างไปเมียได้เป็นเรือนเราไม่ว่างเวิร์ดเลย ปุ่นแกมึงไปกันนะวันเมียกูแต่งงานนะ
แต่งกับก้อย
แต่งกับโลกก้อยกูแหละ
คนเปรตได้ไรโจเมียเรียกลูกก้อย ยกเมียให้เผื่อนมึงมาเสียได้ไหม
เสียได้เลยไม่ใช่กูให้เปล่าๆกูตกตั้ง 7,000 นู่
คุ้มเมื่อเมียคนหนึ่ง 7,000
แล้วเอาเลยหนักหน้ากูขี้กับ40 ปีแล้ว ผมนักแลเปียกขนาดนั้น คนหึงเมียนเหลือเพะ
มึงเหลียวเบลอเปลือ
มึงเชื่อนะคนยิ่งกันมันเบลอนึกไงตายอ้องกันมันไม่ติดหึงปลื้อนี่ คนยิ่งกันธรรมชาติมันไม่ใช่มีอะไรที่เป็นของเราร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเราตายไปคืนธรรมชาติเมียเราก็ไม่ใช่ของเราไหมพอเราตายมันก็ต้องได้พวกไม่ แล้วมันเอาแต่เด็กเราเป็นๆไม่ได้ว่าเราได้เห็นกัน ใจกว้างจริงมึงนะ วายก็แก้เพอนี่เมียเคยแต่เจ้าขึ้นมั่งไม่มีมึงเชื่ออะไรไปได้ก้องเลย อ่านกูไม่
เห็นแหละก่อนมึงเอา
แต่ก้อนมันช่วยเราเมียเรา ตอนได้กันไม่ขนาดตดก็ยังปลอเลย ตดออกจือพัวนู่นแต่แรก
ปีปี
กูคาดหนูเพอเมียเรียก
อันไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอากระสิ้นเปลืองอยู่ไม่มีเมียบายว่าลุย
มันเป็นอิสระ
ต้องสั่งกัดเคย ไม่ต้องมีใครตัวตามไม่ต้องยุ่งเลย